สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่วัดบูรพาพิสัย บ้านหนองบออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนำพาทุกท่านมาเบิงเรือน้อยของวัดครับนี่นางพญาป้อมเพชรประวัติเรือลำนี้เป็นจังไดเดี๋ยวท่านผู้นี้สิเป็นคนเว้าสู่ฟังครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อหยังนะครับ
ชื่อแม็กครับ
ชื่อแม็ก
ครับ
ครับอาแม็กเว้าประวัติเรือ นางพญาป้อมเพชรให้ฟังแหน่เรือน้อยนี่
ครับสองลำนี่เพิ่นเฮ็ดพร้อมกันครับ
อ่า
เฮ็ดแต่ปี น่าจะเป็นปี หกสองบ่
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับหกหนึ่งหรือหกสองผมก็จำคร่าวๆ
อ๋อ ครับ
ก็ไปก็ไปบ่ค่อยได้ลงน้ำหรอกครับไปลงสนามเดียวอยู่บ้านหนองขอน
อ๋อ
ก็บ่ประสบผลดอกเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ซ้อมนะครับไปลงซื่อๆ
อ่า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 เป็นเป็นเรือขนาดหยังนี่
ครับ มันนั่งได้สิบฝีพายครับ
สิบบ่นี่
แม่นครับ
ปาดเรือสิบอีไฟพี่น้องครับคือคือยาวแท้
ยาวครับยาวแต่ว่ามันน้อย
เป็นเรือที่ยาวแห้ง
แม่น
อ่า
นั่งได้สิบนี่ล่ะ
อ่าอ่า
เต็มที่ก็สิบเอ็ด
อ่า
ครับลำนี้ก็ สร้างเจ้ยน่ะ
อ๋อมีสองลำลำบนนี่ชื่อหยัง
แม่นครับ ลำบนนี่บ่บ่มีชื่อครับบ่ได้ตั้งบ่ได้ติดส่วนมากจะแต่ลำนี้ไปแข่งนะ
อ๋ออ๋อบ่ได้บ่ อ๋อลำบนนี่เป็นเป็นลำที่เฮาบ่ได้ลงทำการแข่งขันดูก็เลยบ่ได้ติดชื่อ
ตัวนี้เพิ่นใส่ชื่อเมียสร้าง
อ๋อ
เมียสร้างเพิ่นชื่อป้อมเพิ่นก็เลยใส่ชื่อพญาป้อมเพชร
อ๋อ
เพิ่นเอาชื่อเมียเพิ่นมาแต่งแต่ง
ชื่อเมียของสร้างเพชรบ่
ครับสร้างสร้างเจ้ย
สร้างเจ้ยอ๋อ
แต่ว่าเมียเราชื่อป้อม
อ๋อ
เลยได้ชื่อนี้มา
เออเลยได้ชื่อพญาป้อมเพชร
ครับ
ไปแข่งขันอยู่สนาม
ผู้เดือ
คูเดือ
ก็ตกรอบแล้วครับ
ตกรอบอืมบัดนี้ไปแข่งไสอีกบ่ได้นอกจาก
ยังอยู่ครับยังอยู่หาหม่องลงอยู่
อ๋อ ยังบ่ทันได้
ปีนี้ว่าจะไปเล่นอยู่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
เฮาเฮาแสดงว่าเฮาเฮ็ดมานี่หาก็ลงสนามเดียว
สองสนามครับบ่บ่ค่อยประสบผลบ่ได้ประสบผลดอกแม่นครับเพราะว่าเฮาแม่นครับเฮาบ่ค่อยได้ซ้อมเรือน้อย
อ๋อสองสนามนี่ก็ยังบ่ทันชนะจักสนามอยู่ อ๋อบ่ได้ซ้อมเรือน้อยเรือน้อยกับเรือใหญ่มันต่างกันจังไดกัน
แม่นครับ ต่างอยู่ครับต่างอยู่
บ่
เรือน้อยมันมันต้องพายประคองพายประคองไปเพราะว่าบ่ซั้นมันสิคว่ำ
การการพายกันหยัง อ๋อ อ๋อมีหน้าล่ะอันน้องๆที่เพิ่นมาพายเรืออยู่อยู่บ้านคูเดือว่าอันวังหันน่ะ
ครับ ครับ
อาทิตย์วังหันน่ะเพิ่นว่าพายแห้งมันล่ม
แม่นครับมันต้อง
อ๋อ
พายประคองสิไปพายคือเรือใหญ่ก็บ่ได้
อ๋อ โอ้
ถ้าพายคือเรือใหญ่นี่โลมเลยต้องพายประคองไป
สมพ่อ อ๋อ เออครับ
ดึงเชียร์ออกคล้องประคองไปให้ได้
อ๋อสมพ่อเด้อผมว่าแม่นน้องๆเพิ่นเว้าเล่นเพิ่นว่าเพิ่น
ครับ บ่ครับ
เพิ่นพายแห้งแล้วมันสิดมันล่ม
แม่นครับมันสิโลม
อืมนี่ครับพี่น้องครับทุกท่านอาจจะยังบ่ทันรู้เทคนิคการพายเรือเรือใหญ่กับเรือน้อยเพิ่นพายบ่คือกัน
แม่นครับ
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ทุกท่านได้เบิ่งโตเรือนำครับนี่ นี่ครับเป็นเรือขนาดบ่เกินสิบสองฝีพายครับ เป็นเรือของชุมชนบ้านหนองบอครับ ให้ทุกท่านได้เบิ่งครับนี่ครับ สภาพเรือยังใหม่อยู่ครับ แต่ว่าทราบจากการสัมภาษณ์ว่างหันนะครับ ว่าเรือลำนี้บ่ประสบผลสำเร็จนะครับ เนื่องจากว่าฝีพายเองก็บ่ทันได้คุ้นชินกับเรือครับ